สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ ทางช่อง YouTube ของค่ายบังอีนะครับผมบังอีภาคใต้นะครับ วันนี้เป็นงานรีวิวสำหรับอุปกรณ์ต่อไก่นะครับ เป็นบ่วงดักไก่ป่าแบบเดี่ยว ชุด31หลักนะครับทุกคนนะชุดนี้นะครับผมใครที่รับนะครับผมให้โทรมาตามเบอร์ผมนะเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดของบ่วงเซตนี้กันนะครับผมเบอร์ติดต่อผมสำหรับลูกค้าที่สั่งก็ใต้คลิปเลยนะครับผมนะเบอร์ผมใต้คลิปเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนนะครับ สำหรับงานบ่วงเซตนี้เป็นงานบ่วง เอ็นเบอร์ 70 แล้วก็ต่อด้วยสาย PE ทุกคนต่อด้วยสาย PE จะมีระบบล็อกขาทุกบ่วง จะมีระบบล็อกขาทุกบ่วงนะครับนะจะมีระบบล็อกขา นะครับผมความกว้างของบ่วงอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับผมอยู่ที่ 5 นิ้วนะจะให้พร้อมรังเก็บเลยนะครับทุกคนจะให้พร้อมรังเก็บ นะครับผมสำหรับงานห่วงนะเป็นงานห่วงทองเหลืองนะครับไม่ขึ้นสนิม เป็นงานห่วงทองเหลืองนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับทุกคน นะ ดูงานผลักเป็นงานผลักแบบเกลียวนะครับผมแล้วก็ความยาวของหลักอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับเป็นหลักเหล็กนะครับผมเป็นหลักเหล็กนะครับ นะงานสวยนะครับทุกคนนะ สามารถดูทางกล้องนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ชมใกล้ๆกันนะครับ งานสวยนะครับงานสวยชัดเจนนะครับทุกคน สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมานะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับมีเก็บเงินปลายทาง นะครับทุกคน นะฮะ เป็นงานสีใบแมงทั้งชุดนะครับ โอเควันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ